ใช่เปล่า ใช่ไหมเนี่ยเพื่อน ใช่ก็ใช่วะ
ต้องไปอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันบล็อกไปสามตัว เข้าไปเลย
โดนแล้วเด็กที่ลาแล้วโปรเจกต์
นี่ครับกำลังเล่นเล่นคอมแคมฟอกอยู่ครับ เขาเล่นที่อะไรไม่รู้ครับ
ไอ้ควาย
อ่า เดี๋ยวกูลงไง ครับ นี่คือเจ้าของร้านน้ำแข็งครับ เพื่อนผมครับ
อ้าว
ตอนนี้นั่งเล่นเกมครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะไปไหนครับ
ไอ้เย็ดแม่มึงไม่ยอมจบให้กูเหรอไอ้
พิมพ์เลยครับ โอ้โหคุยหญิงด้วยครับ แหม่
ขาย
นี่ก็ร้านเกมนะครับ มันดึกแล้วมันเลยมึนๆหน่อยครับกล้องไม่ค่อยดีครับไม่กี่ล้านพิกเซล
โอ้ยเล่นถูกด้วย
ผมก็เป็นผู้ถ่ายทำ สังเกตดูนี่นี่ครับแคมฟ็อก
ที่มันก็เข้าเลยบล็อกมันมือใจ
สุดยอดหล่อมากหล่อมาก เกินแล้วครับ
แค่บินแม่ก็โหด
แม่
ควาย
นี่วีไลครับด่าผมไม่ได้กินยานะครับ กินควัน โอ้ยตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ยยังโหดอะเซิร์ฟเนี่ย
มองไม่เห็นครับ โทรศัพท์เน่า
เฮ้ยพี่เราบล็อกเลยเหรอ
อ่า
เนี่ยเราบล็อกเลย
ทีนี้ไป
บล็อกไม่ต้องแล้วนี่หว่าบ้านเนี้ย
เอาโปรเจกต์
ผู้หญิงครับ เดี๋ยวเมียรู้นะครับ งานเข้าครับ
ไม่กลัว
นี่ก็ได้แค่ทีเดียว
นี่โอ้ย นี่ครับ เมียไม่กลัวครับ จะบอกก็บอกไปครับแม่ทำยังไง เป็นแคมฟอร์ครับร้อยจอครับ คนร้อยจอไม่มีครับ
ตังค์ไม่มี
ตังค์ไม่มีทางซื้อครับแหม เราก็ขอยุติการบันทึกไว้แค่นี้ครับ